ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครที่รอเงินจะได้เงินนะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ของตัวคุณเองนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัวนะคะ ใครรอเงินจะได้เงินจะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ช่วงนี้นะคะ เวลาพูดจากับใครต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะหรือมีปากมีเสียงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เดินทางนะคะ กลับบ้านไปหาครอบครัวนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจเกิดขึ้น สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขที่บ้านนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีเขียว สีฟ้า สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 110 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ